รถเข้าใหม่ตัดสดก่อนเก็บงานมาอีกแล้ว วันนี้ราคาเปิดที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Altis ปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดแปด สุดคุ้มค่า สวยๆ รถบ้านเดิมๆ หน้าท้ายเดิมๆ ไม่มีประวัติชนหนักแต่อย่างใดครับ วันนี้รถไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ เอาไปขับขี่ ราคาแบ่งปันถูกที่สุดแล้ว ส่วนใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เช่นเดียวกันครับ แต่ราคาจะเพิ่มเติมขึ้นเล็กน้อยนะเพื่อนๆ ใครสนใจรถจอดอยู่ดอนเมือง กรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีรีบมาดูมาจับจองกันได้ ส่วนต่างจังหวัดก็ส่งรถถึงหน้าบ้านได้เลย จัดไฟแนนซ์ฝากเซ็นได้ทั่วทุกจังหวัด ใครสนใจสีดำคันนี้ ราคาถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับ เขาขายกันอยู่ประมาณ สองแสน กลางถึง สองแสน ปลายเพื่อนๆสมาชิก วันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นคำตอบและเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งคันครับ รถปัญหาจุกจิกไม่มี ต้องบอกว่าศูนย์ซ่อมบำรุงของ Toyota การันตีเรื่องเครื่องยนต์ของแต่ละ segment ของ รถเหล่านี้แล้วนะครับ ใครสนใจด่วนๆเลยนะครับ สวยมากๆครับ มาพร้อมจอ Android เต็มระบบ ภายในมีการปูพรมให้สวยงามครับ รถสะอาดสะอ้านดีมากๆเลย ใครชอบคันนี้ขอคนพร้อมตัดสด ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ